ครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ หน้าดันแล้วนะครับนี่ดัน 85 นะครับอยู่ที่หน้าดันแล้ว นะ เราจะมาลง ดันเขาควายนะครับก็คือ Frozen Tower of Undead นะครับ B1F นะ การจะให้รางวัลของมันก็จะมีประมาณนี้นะครับดูเลย Honor Point นะครับดูลง1ครั้งก็จะได้เนี่ยฮะ 1,700 นะได้ DP มา2ด้วย Skill EXP นะครับ 5,000 นะไอเทมที่จะ drop นะ ก็จะเป็น เนี่ยครับมีอาวุธ ออสเมียมเนาะ Lapis Osmium ใช่ไหม แล้วก็ Shadow Titanium นะครับ แหวนก็ พวก Defense นะฮะ Amulet of Reset นะ บวก1นะสร้อยแล้วก็แหวนจะเป็น Defense นะ ผ้าคลุมมีไทเทเนียม drop นะแล้วก็มีบู RW นะครับ3ของมอเตอร์ไซค์นะ แล้วก็เนี่ยนะ accessory แรกของมันเนี่ยคือเนี่ยอันนี้เลย Mega Heap Ring นะเนี่ยตัวนี้นะครับเป็นวัตถุดิบที่จะเอาไป craft เป็น แหวน critical บวก15นะแล้วก็บอร์ดนะครับ แล้วก็สล็อตนะ ไม่ใช่สล็อตก็สล็อตแหละสล็อตก็คือไอตัวเจาะอะหินเจาะอะมี medium กับ high นะ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นแหวนเลยนะครับ Material ก็คือไอเม็ดเขียวๆอะ เม็ดเขียวๆที่ทำ5วันอะที่เราจะ drop อะ ที่เราจะเอามาทำ quest อะนะครับโอเค ก็ไม่มีอะไรประมาณนี้นะครับลงก็ใช้3เพชรนะฮะถ้าเรามีบัตรเราก็ลงได้เลยนะครับ ไปลุย2ชั่วโมงนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรา กดนี่ได้เลยนะฮะไปตำแหน่งถัดไปนะก็คือเดี๋ยวเราไปฆ่าหมาป่าก่อน มันไม่ออกเชิงหมาป่าหรอกมัน หมาซอมบี้อ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยน นะ ฆ่าเสร็จแล้วนะแล้วเราก็ไปคุยกับบ่อน้ำนะ พอฆ่าเสร็จแล้วเราจะได้ไอ้สีฟ้าๆนี้มานะเราไปคุยกับบ่อน้ำนะ ผมขยายให้สูงหน่อยกว่าโอเค คุยกับบ่อน้ำปุ๊บ แล้วกลับมาฆ่ามาอีกตัว เนี่ยฆ่าตัวไหนก็ได้ให้ตายตัวหนึ่ง ตายแล้ว เพิ่มนะเพิ่มนะ เดี๋ยวจะเก็บของ drop ก่อนนะ อะไรเนี่ย ก็คุยอีกรอบนะครับโอเคแล้วเราก็กด auto quest ไปเลยนะกด auto quest มันก็จะวิ่งไปให้เรานะครับ คือจริงๆแล้วอ่ะก็เราจะวิ่งเองก็ได้นะแต่ตอนที่มันเป็น PC ต้องวิ่งเองนะแต่ตอนนี้มันสบายหน่อยนะ เรามันกด auto quest พามาหาบอสตัวนี้แล้วตีบอสตัวนี้เลย โอเคพอตีเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ไปคุยนะ วิ่งไปตามที่มัน auto นะกดอีกทีนะไปคุยตามแท่นไฟนะเนี่ย มันก็ให้เราคุยนะ พวก monster นี้อย่าไปตีมันหมดนะครับตีได้นะแต่อย่าไปตีมันหมดเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมี quest ที่จะต้องกลับมาย้อนมาตีพวกมันอะนะครับเพื่อที่จะผ่านไปด่านต่อเพื่อที่จะผ่านไป step ต่อไปอะนะครับเพราะฉะนั้นอย่าตีหมดนะ ตีหมดเดี๋ยวต้องรอมันเกิดอีกใช้เวลานานนะครับเสียเวลานะครับ ไป ตอนนี้ก็ไปตีบอสข้างในนะ เป็นบอส werewolf นะครับ คุยกับแท่นแล้วก็ตีมันเลย เราถึงจะได้กุญแจออกจากห้องนี้ออกมาได้ พอเราตีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้กล่องนะ drop กล่องนะกล่องแรกกล่องที่สองคือเมื่อกี้กล่องแรกไปแล้วเนาะ นี่ แล้วเราก็กลับมาคุยกับ แท่นเหมือนเดิม เสร็จแล้วเราก็ออกนะครับ เดี๋ยวดูกันหน่อยนะกระเป๋าผมนะ ผมไม่ได้ ช่องแรกอ่ะมันมีของเต็มนะผมไม่ได้เอาอะไรไปใส่เลย ผมจะว่างแค่2ช่องนะ เนี่ย2ช่องนี้ เพราะฉะนั้นของที่ได้มาเนี่ยก็คือ นี่นะช่องที่2นะ ได้เลยมาเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ แต่เป้าหมายจริงๆอ่ะผมจะ อยากได้แหวนนะก็จะลงไปเรื่อยๆนะ แต่นี่เรามาเดินดันกันหน่อยนะครับเดินดันแบบละเอียดเพราะว่าผมว่าเดี๋ยวจะเอาไปลงไว้ ใน YouTube นะเผื่อว่าใคร จะหาวิธีการลงดันนะ ไปรับชมกันได้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับช่วงนี้ให้กดออโต้ไปให้หมดเลยนะครับ มันก็จะพาเราเดินนะ เนี่ยแล้วมันก็จะคุยกันนะคุยเป็นกากบาทเสร็จแล้วเราก็มาตี ตัวนี้นะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาตีตัวเนี้ย นี่ เนี่ยตัวนี้เลยเนี่ยชื่อนี้นะครับอยู่เลเวล124เนี่ยแล้วก็ตีมัน บางทีจังหวะ ตัวเนี้ยมันออกไปอยู่ตรงด้านนอกอ่ะเราต้องตีประตู barrier ตรงนี้ให้แตกก่อน มันมีประตู barrier อยู่นะครับ แล้วเราค่อยไปตีมันได้ เสร็จแล้วพอตีได้มาเนี่ยเราจะได้สร้อยมาเป็น item quest เนี่ยครับอยู่ด้านใต้ตรง ตรงกด auto นะ แล้วเราก็ กด auto เพื่อมาคุยกับแท่นแล้วก็วิ่งไปเลยนะครับ มาคุยกับตรงนี้ต่อนะ เสร็จแล้วก็ฆ่า สักหนึ่งตัวนะครับตัวที่มันเป็นเหมือน ตัวใหญ่ๆที่มันเหมือนหมาแต่หน้าเป็นคนนะ เสร็จแล้วพอตีกันหนึ่งตัวเสร็จแล้วก็ย้อนกลับไปแท่นเดิม ที่คุย ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ไป นี่มาฆ่าตัวขาวนะ ทีนี้เราก็กด auto มาเหมือนเดิมนะครับเพื่อมาคุยกับแท่นนี้ คุยไปนะครับมันจะให้ค่าไอตัวเล็กๆเนี่ย20 ตัวนะครับตรงนี้นะจะ drop พวกดิสแล้วก็ drop พวก ดันนะครับดัน110อ่ะที่เป็นเขาควายสีฟ้านะครับ มันจะ drop ให้เรานะครับ ก็จัดการให้ครบ20 ตัวเราไป13แล้ว16แล้วครับ เลยแล้วครบแล้วนะครับ พอครบแล้วเราก็มาคุยกับแท่นเดิมนะครับเพื่อออกไปนะฮะ ตรงนี้นะครับให้เรา ทำตาม auto มาเหมือนเดิมนะ คุยกับแท่นแล้วเข้าไปในนี้นะเข้าไปตี หีบนี้นะครับเสร็จแล้วประตูจะปิดนะแล้วเราก็ฆ่า ตัวค้างคาวที่เกิดใหม่มานะครับฆ่ามันไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาตีประตูนะ แล้วเราก็ไปฆ่า ตัวที่ชื่อนี้ครับที่อยู่ใน quest ที่มันให้ทำนะครับคือตัวเนี้ย เนี่ยค้างคาวตัวนี้นะครับตัว REHEOTH เนี่ย แล้วมันก็ drop แล้วเราก็ย้อนกลับไปตรงจุด เรามาคุยกับแท่นนี้ก่อน แล้วเราก็ เนี่ยวิ่งมานี่เลยนะครับ คุยกับประตูวาร์ปตัวนี้แต่เดี๋ยวเราไปทำ quest ที่ผมบอกว่าอย่าฆ่าหมดนะฮะให้เหลือไว้ก็คืออันนี้นี่เองนะครับ ก็คือตัวเนี้ย quest เนี้ยแหละที่เราต้องย้อนกลับมาฆ่ามัน เราตรงนี้มี2ตัวฆ่าเลยละกัน ลูกตานะครับ เนี่ย lady หนึ่งตัวแล้วก็ ตัว ไอโกเวลอนเหรอ หนึ่ง ตัวไอตัวหนึ่งนะครับแล้วก็บาบายาก้าไอตัวที่มันเป็น จอมเวทลอยอยู่กับพื้นอ่ะ ถือกระถา เรียบร้อยแล้วฆ่าไปแล้วนะ เสร็จแล้วก็ย้อนกลับไปคุยกับประตูวาร์ปนะครับ พอวาร์ปกลับมาเสร็จแล้วเราก็นี่เลยเหมือนเดิมนะตัวนี้จะเจอ บอสที่เป็นทหารรับจ้างนะตัวนี้เราสามารถที่จะ ซื้อทหารรับจ้างมาได้นะ บอสตัวนี้ไปซื้อบัตรเอา อยากมีทหารรับจ้างก็ซื้อได้เลย พอตัวแรกตายนะครับตัวที่สองก็เกิดนะแต่เราต้องทุบ barrier ที่กั้นอยู่ให้แตกก่อนนะแล้วก็ไปฆ่ามันเลย จัดการเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมันจะ drop ของไป แล้วเราก็ไปเอากล่องนะครับปึ๊บได้อะไร ก็ต้องเข้าใจนะครับเพราะว่านี่มันเป็นดัน85นะ ของมันก็จะ drop ไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับ แต่ว่าของเยอะนะรวยนะดันเนี้ย แค่ผ่าน quest ในด่านก็ได้ทีละ 3,000 3,000 แล้วนะ เป็นดันเริ่มแรกเลยนะครับที่จะทำให้เราสามารถที่จะ ตั้งตัวได้นะ จากถ้าเราไม่ค่อยมี M มีอะไรเราก็มาลงเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ เรากด auto ไปเรื่อยๆนะฮะไปตามที่มันบอกนะครับเพื่อเข้ามาตรงนี้นะ มันก็จะ warp มาประตูที่ออกไปเนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดูนะประตูที่ออกไปก็คือประตูที่เราตีบอสตัวแรกอ่ะเพื่อไปเข้าห้อง werewolf อ่ะเนี่ยนะฮะตรงเนี้ยมันจะเชื่อมกันแล้ว ถ้าเกิดเราตายนะครับถ้าเกิดเราตายเราเปิดประตูนี้แล้วนะถ้าเกิดเราตายเนี่ยเราไม่ต้องย้อนไปตามทางเดิมแล้วนะเราเข้ามาห้องนี้เพื่อมาต่อได้เลยนะครับสำหรับคนที่ตายกลางทางนะ ก็จะช้าหน่อยนะครับ ลงดันนี้ จริงๆแล้วผมจะลงเร็วนะ แต่ ก็ ไลฟ์สดดันแรกเนี่ยผมจะขอเก็บไว้เพื่อไปตัดต่อลงในคลิป YouTube นะก็เลย ลงแบบละเอียดนิดนึงนะครับ เราตีตัวนี้ให้หมดนะครับ หัวใจหลักเลยนะหัวใจหลักเลยนะก็คือ3ตัวเนี่ยที่เกิดใหม่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย ที่ผมกดนะเนี่ยที่มันเกิดใหม่มาด้านบนเนี่ยครับเนี่ยกดให้ดูเนี่ยคือตัวเนี้ย3ตัวเนี่ยมันจะเกิดใหม่อยู่ตลอด เกิดอยู่ตลอดนะให้เราตี3ตัวนี้เป็นหลัก ไอ้ตัวที่ลุมอ่ะไม่ค่อยมีความหมายเท่าไหร่ พอเราตี3ตัวนี้เป็นหลักเนี่ยแล้วตัวกัปตันอ่ะมันจะเกิดออกมาตัวนี้บอสที่ให้ถามมันเกิดออกมา เนี่ยพอเราตี3ตัวหลัก แล้วมันจะเกิด ตัวอื่นเนี่ยไม่ตีก็ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยมาแล้วนะครับเห็นไหม แล้วเราก็จัดการมันพอจัดการตัวนี้เสร็จปุ๊บเราก็คุยกับแท่น เนี่ยคุยเลยรัวๆเลยคุยไปเลยนะครับเสร็จแล้วฆ่าตัวที่มันเกิดมาใหม่เนี่ยตัวนี้ General Zombie โอเค แล้วเราก็ ขึ้นบันไดไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับถ้ามาตามทาง auto quest เนี่ยมันก็จะพามาตรงนี้นะครับโอเคถ้าเราทำตามไปเรื่อยเนี่ย เราก็คือตีบอสตัวนี้ถูกไหม แล้วมันก็จะ drop กล่อง ให้เราหยุดก่อนนะครับให้เราหยุด ไม่ใช่หยุดก็คือตีหรือไม่ก็ตีไปเถอะ ก็คืออย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวผมจะพาย้อนกลับมานี่ อันนี้คือปกตินะถ้าเราตาม auto quest ก็จะให้คุยปกตินะ แต่ ตัวนี้นะครับจะมีของนะ ตัวนี้คือจะมีของนะครับให้เราตีนะครับถ้าเราไม่ตีเนี่ยเราจะอดได้กล่องนะ ซึ่งกล่องก็สุ่มเหมือนของทั่วไปนะครับอาจจะได้หินหรือไอเทมก็แล้วแต่นะครับได้ออสเมียมมา1ดาบนะครับ แล้วก็ เราก็คุยตาม quest ปกติ ตอนเล่น PC ก็จะงงหน่อยนะดันนี้เดินไปเดินมาเดินย้อนขึ้นย้อนลงนะครับ เพราะว่ามันคุยกันหลายแท่นแต่พอเป็น mobile แล้วก็ง่ายนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าเรากด auto quest เนี่ยเราจะผ่านตัว drop กล่องนะ ให้เรา ตีตัวนี้นะครับที่มีตัว P เนี่ย Frozen ที่มีตัว P เนี่ย ถ้าเกิดว่า Frozen เนี่ยมันจะเป็น Frozen ตัว S ใช่ไหม Slayer อันนี้เป็นFrozen Prime King Zombie นะตีตัวนี้นะครับตีตายเสร็จแล้วเราจะได้กล่อง ตัวนี้ drop หิน off low นะครับ off high นะ เสร็จแล้ว ถ้าเรากดตาม auto เนี่ยมันจะให้มาตีตัวใหญ่ๆเนี่ย3ตัวนะ เราตีให้หมดเลยครับเพราะว่ามัน drop กล่องทุกตัวนะ มัน drop 5ตัวเลยนะมันไม่ได้ drop แค่3ตัวเพราะฉะนั้นเราตีให้หมดครับ ตีหมดเลย นะครับเพื่อความรวดเร็วแปลงร่างมาแล้วกัน ยิ่งจะนึกได้ว่าเราก็แปลงร่างได้เนาะ เนี่ยฮะ drop ให้หมดเลยนะ โอเคจะให้ไปตีไหนเนี่ย จะให้ไปตีกล่องอย่างเดียวเลย เนี่ยโอเค เนี่ยครับได้มาหมดแล้วนะ แล้วเราก็ย้อนกลับมาคุยกด auto แล้วเราก็ย้อนกลับมาคุยแท่นนี้นะฮะจะได้เหมือนใยแมงมุมมานะ เสร็จแล้วก็ไปต่อ ไปครับ เราวันนี้เราจะ warp มาตีบอสแล้วนะบอสตัวนี้นะครับที่เราจะ drop แหวน นี่คือบอสที่เราจะ drop แหวนนะครับ ดูซิว่าจะได้อะไรนะ นี่เรียบร้อยนะครับเอาครับ ด่านแรกจะได้แหวนเลยไหม อ๋อได้โอบนะครับ ได้ Mega Help มาด้วย Mega Help อะไรไม่รู้ อ๋อ เป็นบัตรเนี่ยครับ Mega Help ตัวนี้ เนี่ยบัตรที่จะใช้ผ่านนะ <laughs> ไม่ใช่ Mega Help ลิงนะ นึกว่าได้ซะแล้วนะครับโอเค ไปต่อ ถ้าได้บัตรนั้นมาเราก็จะคุยกับแท่นนี้แล้วมาเอากุญแจก็ออกไปได้ แล้วก็เราก็จะจบ quest จบดันนะฮะ เนี่ยมาคุยประตู ก่อนไปนะ อย่าลืมนะ เดี๋ยวตรงผ่านตรงนี้ไปแล้ว มันจะมีกล่องให้ drop ก่อนออกนะ แต่จริงๆก็ต้องตีกล่องอยู่แล้วล่ะ ยังไงก็ต้องตีอยู่แล้ว ไม่มีทางที่จะไม่ตีนะครับ ถ้าไม่ตีมันก็จะผ่านไม่ได้ นี่ได้อัปเกรดมา2เม็ดเลยนะฮะ High กับ Low นะ เสร็จแล้วก็จบดันนะครับ เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ ดัน 85 นะครับ โอเค Frozen Tower of Undead B1F เป็นอันจบเรียบร้อยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะ drop ของนะครับ ก็เนี่ยฮะที่ drop มานะครับ สองช่องที่ว่างนี่เต็มแล้วนะ คือตรงเนี้ยผมอัดของที่ไว้ใช้ของผม แล้วก็พวกขยะอะไรทั้งหลายแหละ ที่มันอันนี้ไม่ได้อะที่ไม่รู้จะไปไว้ไหนก็อยู่ที่ช่องแรกนะครับ ส่วนช่อง2กับช่อง3นี่ก็คือจะโล่งไว้เก็บของที่ได้จากดันนี่แหละ ช่องสุดท้ายก็เหมือนกันนะครับ สามารถที่จะเก็บของได้แต่ว่าผมก็เก็บใบดันไว้ ของที่ได้ก็จะประมาณนี้นี่ นะ